โครงการมาย-กรีนบ่อวินตั้งอยู่ที่ไหนคะ
โครงการมาย-กรีนบ่อวินตั้งอยู่ที่ซอยวัดพันเสด็จนอกติดถนน สามสามหนึ่ง บ่อวินค่ะ
เดินทางไปทำงานสะดวกไหมคะ
เดินทางไปทำงานสะดวกค่ะ ใกล้นิคมค่ะ ทั้งนิคมอมตะซิตี้ นิคมเหมราช นิคมอีสเทิร์นซีบอร์ดค่ะ ใกล้ทั้งสามที่เลยค่ะ
สถานที่ใกล้เคียงโครงการมีอะไรบ้างคะ
โรงพยาบาลพญาไทบ่อวิน โรงพยาบาลปิยเวชบ่อวิน และโรงพยาบาลแปซิฟิกบ่อวินค่ะ ใกล้โรงเรียนมาลีวิทย์ โรงเรียนปัญญานฤมิตนะคะ แล้วก็ใกล้ห้างโรบินสันบ่อวิน และห้างโลตัสบ่อวินค่ะ
โครงการใกล้ทางด่วนหรือมอเตอร์เวย์ไหมคะ
โครงการใกล้ทางด่วนค่ะ สามารถเดินทางเข้ากรุงเทพไปพัทยา หรือว่าจะเข้าตัวเมืองชลบุรีก็คือสามารถเดินทางได้สะดวกมากๆเลยค่ะ คุณลูกค้าสามารถนัดเยี่ยมชมโครงการบ้านมาย-กรีนบ่อวินของเราได้ทุกวันนะคะ ตั้งแต่เวลา เก้าโมงเช้าจนถึง หกโมงเย็นเลยค่ะ มาเยี่ยมชมโครงการของเราเยอะๆนะคะ สวัสดีค่ะ